คืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกทีมใหญ่อาจมีสิทธิ์พลาดก็ได้ เพราะอะไรมาฟังมุมมองก่อนเกมกันค่ะ มุมมองก่อนเกมประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปดูมุมมองของค่ำคืนนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องเป่าเป้ยวางบอลหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้จะแข่งกันในเวลาสามทุ่มตรงค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูนะคะ ฟอร์มช่วงหลังนี่ลีกนี่เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะไม่แพ้มา ห้า นัดติดกันแล้ว แถมในนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะอาร์เซนอลมาได้อีกด้วยทำให้เห็นว่าพวกเขาสามารถกลับมาคุมจังหวะในบ้านได้มากขึ้นแล้วค่ะ จุดเด่นยังอยู่ที่เกมรุกที่มีความหลากหลาย และเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาหลักๆก็คงเป็นเรื่องแนวรับนะคะ ที่มีจังหวะหลุดให้เห็นอยู่บ้างค่ะ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะคะ ฟอร์มช่วงหลังนี่ลีกก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ แม้จะมีสะดุดบ้าง แต่ก็เป็นเพียงนัดเดียวจาก ห้า นัดหลังสุดค่ะแถมในนัดล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้อีกด้วยนะคะ พวกเขานะเป็นทีมที่เล่นอย่างมีวินัย เกมรับค่อนข้างรัดกุม และอันตรายมากในจังหวะสวนกลับค่ะ แต่ข้อเสียสำคัญคือผลงานในเกมเยือนที่มักจะเล่นได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าดูจากสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะคะ จะเป็นฝั่งแมนยูที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดยที่แมนยูชนะ สาม ฟูแล่มชนะ หนึ่ง และเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ เรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ค่ะ ฝั่งแมนยูนะคะ มีรายงานว่าแพทริกดอกูปีกดาวรุ่งมีอาการบาดเจ็บ อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมคืนนี้นะคะ แต่ฝั่งเซ็กซี่นะคะ กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะคะ คาดว่าพวกเขาน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ ไม่ได้มีปัญหาต่อรูปเกมแต่อย่างใด ส่วนฟูแล่มนะคะ มีปัญหาผู้เล่นหลักบาดเจ็บบางราย แต่ก็มีข่าวดีที่ผู้เล่นหลายคนกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วทำให้พวกเขาน่าจะสามารถจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ค่ะภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าแมนยูน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่า ขณะที่ฟูแล่มจะเน้นตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับ แต่ด้วยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และศักยภาพเกมรุก ยังไงเจ้าบ้านก็มีโอกาสเบียดคว้าชัยไปได้ค่ะ และมีแนวโน้มที่สกอร์จะออกสูงด้วยนะคะ ขอคาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอง ฟูแล่มหนึ่งค่ะ แล้วพี่ๆคนไหนที่เห็นด้วยกับน้องเป้ย หรือใครที่เห็นต่าง คิดว่าฟูแล่มน่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยชนะไปแทน ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเป้ยด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่สองค่ะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่นี้จะแข่งกันในเวลาสามทุ่มตรงค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านฟอเรสต์ ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่เริ่มดูดีขึ้นค่ะ โดยที่ไม่แพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้ว เกมในบ้านยังคงมีความดุดัน โดยเฉพาะลูกตั้งเตะและเกมปะทะ แต่อย่างไรก็ตามเกมรับยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่ค่ะ ทางกลับกันนะคะ ฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซ ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว แม้เกมรุกจะยังพอฝากความหวังได้ แแต่ปัญหาหลักๆคือการจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบคม รวมถึงฟอร์มทีมเยือนที่มักจะหลุดสมาธิในช่วงท้ายเกมค่ะ แล้วจากสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดในลีกนะคะ จะเป็นฝั่งฟอเรสต์ที่ทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนค่ะ โดยที่ไม่แพ้ให้กับพาเลซเลย โดยที่ฟอเรสต์ชนะ สี่ นัดและเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ฝั่งฟอเรสต์ค่ะผู้เล่นตัวหลักทั้งในแนวรับและแนวรุกบางรายนะคะ แต่โดยรวมก็ยังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ ส่วนฝั่งพาเลซนะคะ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บสะสมหลายราย รวมถึงปัจจัยภายนอกเรื่องตลาดการซื้อขายนักเตะนะคะ อาจทำให้จะต้องใช้ดาวรุ่งหรือตัวสำรองลงสนามแทนค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ ฝั่งฟอเรสต์มีความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน รวมถึงสภาพจิตใจที่ดูมีความมั่นใจมากกว่าขณะที่ฝั่งพาเลซนะคะ จะต้องเจอกับปัญหารุมเร้าหลายด้านทำให้เกมคืนนี้เป็นโอกาสสำคัญของฟอเรสต์เพื่อเก็บแต้มหนีโซนตกชั้นค่ะ มีแนวโน้มว่าสกอร์จะออกมาสูงด้วยนะคะ ขอคาดการณ์ว่า นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สอง คริสตัล พาเลซ หนึ่ง ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สาม ค่ะ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้จะแข่งกันในเวลา สามทุ่มตรงเช่นกันค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าฟอร์มช่วงหลังในลีกอาจจะยังไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าดูในภาพรวมนะคะ ถือว่าพวกเขาเป็นทีมม้ามืดในฤดูกาลนี้เลยค่ะ ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ สาม ของตาราง ซึ่งเกมในบ้านก็มีความแข็งแกร่งมาก จุดเด่นคือการต่อบอลจากแดนกลาง และการเข้าทำที่มีแบบแผนอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะคะ ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่เริ่ม drop ลง หลังจากที่แพ้มา สอง นัดติดต่อกัน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมา สาม นัดติดต่อกัน แต่จุดเด่นของพวกเขายังคงเป็นเกมรับที่มีวินัย และเกมสวนกลับที่อันตรายค่ะ แต่ปัญหาหลักๆคือเกมรับนะคะ เวลาถูกกดดันหนักๆก็มักจะเสียรูปเกมค่อนข้างง่ายค่ะ จากสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดในลีกนะคะ จะเป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่าที่ทำผลงานเหนือกว่าเล็กน้อยค่ะ โดยที่แอสตันวิลล่าชนะ สาม เบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง และเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ แต่เรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ฝั่งแอสตันวิลล่ากำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บโดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์ อีกทั้งนะคะยังต้องลุ้นความฟิตของโอลี่วัตกินกองหน้าตัวเก่งอีกว่าจะพร้อมลงสนามไหม ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเองก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บสะสมหลายรายทำให้ทั้งสองทีมจำเป็นต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่น หรืออาจจะต้องใช้ดาวรุ่งหรือตัวสำรองลงสนามแทนค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ ถ้าดูจากสถิติการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้นะคะ ถือว่าพวกเขาแข็งแกร่งมาก เพราะแพ้เพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น มองว่าพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายคุมเกม และสร้างโอกาสเข้าทำได้มากกว่าเบรนท์ฟอร์ด ที่มีสถิติในเกมนอกบ้านค่อนข้างแย่ค่ะ แนวโน้มว่าวิลล่าจะสามารถคว้าชัยไปได้ และจบด้วยสกอร์สูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าแอสตันวิลล่า สอง เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สี่ ค่ะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้จะแข่งกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์นะคะ ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว แม้ว่าเกมรุกยังพอมีความอันตราย แต่เกมรับมีปัญหาค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอกับทีมที่ต่อบอลเร็วค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะคะ ฟอร์มในลีกเนี่ยยังถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกัน แม้จะมีสะดุดเสมอหรือแพ้ในบางนัด แต่นัดล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้นะคะ จุดเด่นคือการครองบอล การเข้าทำที่หลากหลาย และความเฉียบคมในแดนหน้าที่ทำได้ดี แม้จะเป็นเกมทีมเยือน แต่ศักยภาพทีมยังดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างชัดเจนค่ะถ้าเราย้อนกลับมาดูสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดในลีกนะคะ ทั้งคู่ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันค่ะ โดยที่แมนซิตี้ชนะ สอง นัด สเปอร์ชนะ สอง นัด และเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ เรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันดีกว่าค่ะ ฝั่งสเปอร์กำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างหนักเกือบ สิบ รายเลยค่ะ โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ในตัวรุก ส่งผลให้การจัดทัพของพวกเขาค่อนข้างยากค่ะขณะที่แมนซิตี้เองก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งในแนวรับและแนวรุกเช่นกัน แต่ด้วยขุมกำลังที่เหลืออยู่ ไม่น่ามีผลกระทบต่อรูปเกมแต่อย่างใดค่ะ พวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้อยู่ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าสเปอร์น่าจะสู้ได้ในช่วงแรกๆ แต่ด้วยความไม่สมบูรณ์ของขุมกำลังทำให้พวกเขาน่าจะต้านเกมรุกของแมนซิตี้ได้ยากค่ะ เปิดโอกาสให้แมนซิตี้คุมจังหวะเกมแล้วเก็บชัยชนะกลับบ้านไปได้ มีแนวโน้มที่จะจบด้วยสกอร์สูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าสเปอร์หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สามค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกแมนยูพบกับฟูแล่มนะคะ ขอไปสูง สองจุดห้า ค่ะ คู่ที่สองนะคะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์พบกับคริสตัล พาเลซนะคะ ขอไปต่อ ฟอเรสต์ ศูนย์จุดห้า หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูงกว่า สองจุดห้า ได้เลยค่ะ คู่ที่สามนะคะ แอสตันวิลล่าพบกับเบรนท์ฟอร์ด ขอไปต่อวิลล่า ศูนย์จุดห้า หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูงกว่า สองจุดห้า ได้เลยค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะ สเปอร์พบกับแมนซิตี้ ขอไปต่อแมนซิตี้หนึ่งนะคะ หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูงกว่า สาม ได้เลยค่ะ และนี่เป็นเพียงมุมมองก่อนเกมที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้นนะคะ ยังมีมุมมองก่อนเกมอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย ทั้งเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้ว ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้นนะคะ ยังมีเนื้อหาและแนวคิดที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกม และมองรายละเอียดในสนามได้ชัดเจนขึ้นค่ะ หากสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ